เรียนพ่อแม่พี่น้องคนอีสาน การเลือกตั้งในเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้ ขอให้คนอีสานใช้เป็นโอกาสที่จะเลือกพรรคและผู้สมัคร ที่จะแก้ปัญหาสำคัญของคนอีสานให้ได้จริงๆ เพื่อที่เราจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นหลังการเลือกตั้ง ผมกนกวงศ์ตระหง่านจากพรรคชาติไทยพัฒนา พรรคชาติไทยพัฒนาของเรารับฟังและทำจริง เราเห็นความทุกข์ของคนอีสานก็คือข้าวถูก ปุ๋ยราคาแพงเป็นหนี้ ราคาข้าวถูกจนคนอีสานไม่อยากทำนา ปุ๋ยราคาแพงจนต้องปล่อยให้หญ้าขึ้นเต็มพื้นนาของเรา รายได้ไม่พอรายจ่ายทำให้จำเป็นต้องมีหนี้ ชีวิตเครียด ไม่มีความสุข แล้วก็เป็นอันตรายโดยเฉพาะจากเจ้าหนี้นอกระบบ หรือที่คนอีสานเรียกว่าหนี้หมวกกันน็อก ทางแก้ของเราก็คือนวัตกรรมดิน สูตรปุ๋ย พืชสร้างรายได้ พรรคชาติไทยพัฒนาจะให้มีการปรับปรุงดิน ด้วยด้วยการไถกลบ และใช้จุลินทรีย์ย่อยสังข้าว ให้กลายเป็นดินที่มีอุดมสมบูรณ์ โดยเราจะให้ค่าใช้จ่ายในเรื่องนี้เพื่อพลิกฟื้นดินของเราให้อุดมสมบูรณ์ไร่ละ หนึ่งพัน บาท ปุ๋ยที่ใช้ต้องถูกสูตร ถูกวิธี ถูกเวลา ซึ่งจะทำให้ผลผลิตของเราสูงขึ้น และที่สำคัญคือการปลูกข้าวจะไม่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่เราจะถูกกีดกันทางด้านการค้า และที่สำคัญเราจะทำให้เราได้ข้าวมากขึ้นประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รายได้ที่มากขึ้น เราจะปลูกพืชที่สร้างรายได้สูงที่เราได้ทำมาแล้ว เช่น เราปลูกฟ้าทลายโจร ก่อนหน้านี้ชาวบ้านขายได้กิโลกรัมแห้งละ ห้าสิบบาท แต่หลังจากที่ผมพรรคชาติไทยพัฒนาไปทำ เราขายได้กิโลกรัมแห้งละ สองร้อย บาทครับพ่อแม่พี่น้องครับ เพราะฉะนั้นข้าวเรามีไว้เฉพาะปลูกกิน เพราะคนอีสานต้องการกินข้าวอร่อยเท่านั้น พืชต่างๆที่สร้างรายได้เราจะขายสารออกฤทธิ์ที่สำคัญ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการทำอันนี้ก็คือจะทำให้รายได้ของเราเพิ่มขึ้น และพี่น้องคนอีสานและคนไทยของเราจะหลุดพ้นจากความยากจน รายได้ที่เพิ่มขึ้นนี้เกิดจากผลผลิตต่อไร่ของเราสูงขึ้น เกิดจากการขายคาร์บอนเครดิตได้ไร่ละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทต่อไร่ต่อปี รายได้จากการปลูกพืชที่มีรายได้สูงจะได้ถึงเดือนละ หนึ่งหมื่น ถึง สามหมื่น บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน รายได้อย่างนี้หนี้จะหมดไป ไม่ใช่เพราะใครมายกหนี้ให้กับเรา แต่เพราะเราสร้างรายได้ด้วยตัวของเราเอง นี่คือนวัตกรรมของพรรคชาติไทยพัฒนาที่จะทำให้เกษตรกรคนอีสานหลุดพ้นจากความยากจน พรรคชาติไทยพัฒนาเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนวิธีทำความทุกข์ของคนอีสานอันที่สองก็คือเจ็บไข้ได้ป่วย พ่อแม่แก่เฒ่าไม่มีคนดูแล เวลาไปหาหมอต้องรอคิวนาน ไปหาทั้งหลายครั้งแล้วก็ยังไม่หายสักทีหนึ่งค่าใช้จ่ายในการไปหาก็แพงเหลือเกินเพราะมีทั้งค่ารถค่ากินญาติพี่น้องที่ต้องเช่ารถไปกัน และที่สำคัญคือพ่อแม่ของเราที่แก่เฒ่า และโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ป่วยติดเตียง ไม่มีคนดูแล ทำให้ลูกหลานจะต้องออกจากงานเสียรายได้ อันนี้เป็นปัญหาและเป็นความทุกข์ของคนอีสาน ทางแก้ของพรรคชาติไทยพัฒนาของเราก็คือ ไม่ป่วยมีเงินคืน ศูนย์บริการชุมชนทุกหมู่บ้าน พรรคชาติไทยพัฒนาเชื่อว่า ถ้าเราไม่ป่วยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดไม่ใช่ป่วยแล้วไปรักษาป่วยไปรักษานั้นใครๆก็ทำได้แต่พรรคชาติไทยพัฒนาเราจะทำให้ท่านไม่ป่วย ด้วยการให้มีคำแนะนำเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินการออกกำลังกายและมียาสามัญประจำบ้านที่ช่วยเราในขณะที่มีการเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดขึ้น ทุกคน ที่รักษาตัวเองให้แข็งแรงและไม่ป่วยถึงสิ้นปีจะมีเงินคืนให้คนละ สามพัน บาท ถ้าเราป่วยต้องไปหาหมอ เราจะต้องให้ไม่รอ จะมีระบบการนัดหมอล่วงหน้าเหมือนกับโรงพยาบาลเอกชนคนจนก็สามารถที่จะนัดล่วงหน้าได้ครับพ่อแม่พี่น้อง และที่สำคัญเราจะตั้งศูนย์บริการชุมชนที่จะเลือกคนในหมู่บ้านที่ดีมีจิตใจมาดูแล คนป่วยโดยเฉพาะคนป่วยติดเตียงและมีค่าตอบแทนเป็นประจำ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็คือร่างกายแข็งแรง พ่อแม่ของเราก็จะแข็งแรงยิ้มได้พูดได้กินอาหารได้ ค่าไตค่าน้ำตาลลดลงนี่คือความสุขที่พรรคชาติไทยพัฒนาจะมอบให้กับพ่อแม่พี่น้องคนอีสาน พรรคชาติไทยพัฒนา ถึงเวลาให้คนเก่งทำงาน ความทุกข์ของคนอีสานที่สำคัญข้อที่สามก็คือลูกหลานไม่มีอนาคต ทางแก้คือเรียนในสิ่งที่ใช่และใช้ในสิ่งที่เรียน ลูกหลานเป็นความหวังอันเดียวของคนอีสานเท่านั้นเรามีทุกข์เยอะมากเราไม่เป็นไรเราทนได้คนอีสานทนได้แต่ขอให้ลูกเรามีอนาคตนี่คือความหวังสุดท้าย ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็คือว่าเมื่อเรียนในสิ่งที่ใช่หมายความว่าต้องให้ลูกหลานของเรา ได้เรียนในวิชาที่เขารักที่เขาชอบที่เขาถนัด ได้เรียนในเรื่องที่สอดคล้องกับชีวิตของเขาจริงๆได้เรียนในเรื่องที่ตลาดแรงงานต้องการ การจะทำอย่างนั้นได้ครูของเราจะต้องรู้จักนักเรียน รู้จักชีวิตของหมู่บ้านรู้จักอาชีพของคนในชุมชนและก็รู้จักตลาดแรงงานและนำสิ่งเหล่านี้มาผนวกในเรื่องการเรียนการสอน ด้วยการทำให้นักเรียนของเราคิดเป็นวิเคราะห์เป็นและที่สำคัญคือแก้ปัญหาเป็น เมื่อเป็นเช่นนี้ เขาจบเขาก็จะมีงานทำมีรายได้มีชีวิตที่มั่นคง นั่นหมายความว่าคนอีสานภายใต้การทำของพรรคชาติพัฒนาเรียนจบแล้วก็จะทำงานได้ มีงานทำมีรายได้ และมีชีวิตที่มั่นคง และที่สำคัญก็คือสามารถที่จะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้อง และก็ญาติของเขาเป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีให้กับหมู่บ้านของเขา ผมจำคนอีสานได้พูดกับผมชัดเจนว่า
สามสิบวินาทีครับ
อาจารย์กนก วันนี้ลูกหลานเรียนแล้วขอแค่ไม่ขอเงินเดือน ให้พ่อแม่ต้องเลี้ยงต่อไปก็ถือเป็นบุญแล้วพรรคชาติไทยพัฒนาจะเปลี่ยนสิ่งนี้ให้ลูกหลานของท่านจบแล้วมีงานทำมีรายได้ดูแลพ่อแม่ได้ดูแลญาติพี่น้องได้และเป็นหน้าเป็นตาให้กับหมู่บ้านของเราว่าคนบ้านของเราเป็นคนที่มีคุณภาพมีเกียรติและมีศักดิ์ศรีนี่คือพรรคชาติไทยพัฒนาขอบพระคุณครับ